เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหิมะที่มีอยู่ทั่วประเทศนอร์เวย์เนี่ยยังต้องใช้เครื่องทำหิมะ
Snakke, da.
ช่วยในการที่จะมาแข่งสกีด้วยนะคะมาดูกันเลยค่ะ
นี่ เครื่องทำ หิมะ ดูสิ เขาจะมีงานใช่ไหมแล้วเขาก็จะทำ ลาน ทำเล่นสกีอ่ะเล่นสกียาวๆตามถนนอ่ะเขาก็จะไปเท ให้เด็กๆเล่นวันที่ 22 กุมภานี้ อุ้ยหนาวนะเนี่ยหนาวหนาวไหนเด็กก็บระ แล้วเขาก็มาทำเครื่องทำหิมะดูสิหิมะเต็มป่าเต็มเขาก็มาทำนะฝรั่งเนี่ย แต่ว่ามันก็ละเอียดนะ โอ้ยหนาวหนาวหนาวเย็นมากมันก็ละเอียดเหมือนหิมะปกตินี่แหละ โอ้ยหนาวหนาวหนาวไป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  มา โอ้ยยายอีกแกโอ้ยโอ้ย มา ลุงบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะทำช่วงที่ยังมีหิมะไม่เยอะนะคะเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเล่นสกีบนเขาและพักโรงแรมของเขาค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินได้นะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.